สวัสดีครับ
ได้อยู่
สวัสดี FC นะฮะ FC ทุกท่าน วันนี้เรามาที่อู่เจริญยนต์ อู่เย็นเจริญยนต์ เจริญยนต์การแพทย์ นำทีมโดยช่างกบช่างเกาะยับยับยับ
ช่างก็ลงเลย
ช่างเกาะยับยับยับ
ยับยับ ยับโยนไอ้ส่งขึ้นไม่ตีนี่
นี่เดี๋ยวเขาก็มาแล้วสักพักนี่เครื่องไมตี้
เอามาลงนี่นะ
เดี๋ยวแกมาถึงให้มันลงนี่แหละ
ตัวยกก็ไว้แล้ว
เราปั๊มมาใส่นี่แล้วกัน เราปั๊มไม่ตีมาใส่เครื่อง
โอ้เป็นตะบานเลย
ไม่เนี่ย
เนี่ยเนาะ
ตอนมันดุ้งเหรอ
เนี่ยบ่ดะบานเนี่ยเยอะเลยแบบ
เครื่อง CGA D-Max
เท่าไหร่
CPA C CJA
CJA
CGA D-Max
เทอร์โบ
โบ
เทอร์โบแต่ไม่มีไดชาร์จ ต้องหาไดชาร์จใส่
เครื่องอยู่ไหนอยู่บ้านพี่ช่าง
อยู่บ้าน แต่ยังไม่ได้เช็คแต่ยังไม่ได้เช็คไม่มีเปลี่ยนเครื่องให้เขาไหม
ไม่มีเล่ม
เขาก็ตีหมายเลข ตัวเครื่องที่บ้านเลยใส่หมายเลขกับไอ้เครื่องใหม่คือ
ตีแล้ว
เขาซื้อแต่บล็อก แล้วก็ตีหมายเลขเก่า
เครื่องมันโอเคไหมล่ะ
เครื่องมันหลวม
เครื่องรวม
เครื่องมันหลวมแต่จะทำให้ใหม่หน่อยทำให้ทำ
เทอร์โบ
เนี่ย
ก็ทำให้มันเสร็จว่ะใส่ไดชาร์จไดอะไรมาเป็นลูกเป็นลูกมันเสร็จ
ไปหาไดชาร์จอีก
ก็ต้องหาเลยไม่งั้นก็ขายไม่ได้
เอาของผมไปก็ได้
ขาย เป็นอะไร
ต้องครบชุด
ขายเป็นอะไรก็ได้ราคาอะไรเหมือนเดิม
เข้า
สู้ทำให้มันเสร็จขายเป็นลูกของดีไปเลย ของดีไม่มีเล่ม
นั่นแหละแต่เครื่องสตาร์ทติดได้ติดหมดแล้วแต่มันหลวม
ก็ทำให้มันไม่หลวม
แต่เทอร์โบนี่ใหม่เปลี่ยนเทอร์โบมาใหม่ <laughs> เปลี่ยนเทอร์โบของเชียงกง มาใหม่
เทอร์โบ
ไอ้เครื่องหลวมแต่ว่าไปเปลี่ยนเทอร์โบ
เทอร์โบอยู่บ้านก็มีลูกหนึ่ง
ไอ้
ของ
นี่นะ CGA นะ
CJA นี่แหละ ซื้อเครื่องเอาเทอร์โบแต่เวลาขายไม่ขายเทอร์โบ เทอร์โบเก็บไว้
เทอร์โบนี่8,000นะ ไปซื้อเขา8,000เลยแหละ
ไอ้คุณรอด้วยกันหน่อยแน่กันเนอะ
งั้นเราต้องขายแบบไม่มีเทอร์โบ
ก็เป็นเครื่องธรรมดา
แล้วก็เอาไอ้ธรรมดาใส่ไปวะ
ใช่ใช่ เอาไอดีเอาธรรมดาใส่หมด
เอาไอ้ดีธรรมดาใส่ไป
ก็เป็น 4JA ธรรมดาไม่เล่ม ก็ 20,000 ก็ได้
หรอ
เครื่องเกียร์ไม่เล่ม 20,000 ส่งลงใต้เลย ขึ้นเรือเลย แต่ถ้าเป็นพวกตระกูลโตโยต้า พวกไมตี้
ไปได้
พวก 2L Hero ส่งลาว
เออเอาไอ้2L ฮีโร่ ก็คันนั่นมั้ง ทั้งเกียร์ทั้งเครื่องเอาใส่เครื่องตุ๊ก
แต่ถ้าลูกเดียวก็ไม่คุ้มค่าวิ่งไปส่งหนองคาย
ๆนึกว่าเขามาเอา
ไม่แกให้ผมไปส่งอยู่ร้านเจ๊อะไรวะเจ๊อะไรวะเอิร์ธ เจ๊อะไรวะวันนั้นหนองคายเขาให้ไปส่งสักห้าลูก
แต่เครื่องช่างก็ไม่มีสักเครื่อง หมดเรื่องนี่ไฟนี่ มาดงมาตา ใส่ไปให้เขาเลือก